เจอง,งานแล้วค่ะทุกคนเมนเนนะหนาวนะคะลบหกอง,องศานะคะหนาวคักหนาวแนะ่ล้มวีวีพร้อมนะคะไปค่ะเข้า,ขากลับบ้านกันนะคะลบหกอง,องศาค่ะทุกคนมึงด้ค่ะหนาวอิลิหนาวคักหนาวแน่ค่ะ คนหิมะปล่อยๆนะคะหนาวมากอยู่ที่ทำงานข่อยลบหองศาแต่ว่าอยู่หนีลบแองศาะคะ่ะทุกคน

ก็เรามีสอย่าอย่าเ้มีสัซับดแคบบสิ so อนที่เราเมอ h สกโอเเน่ยันนกับพญาวลาข่อยใส่อันนี้น่ะเราจะหัวรอข่อยละว่าเป็นของเด็กน่อยสันค่ะน่ารัก้ด r ันีโอเค like strawberry

Vad kan Ska du ha bulle eller? Nej, vi kan ha korvar med kaffe. Öppna Skål. Och ett kaffe. Mark, har du kollat med kaffe? Va? Vilket kaffe jag gav mamma? Just xe, just say, yeah, and take coffee, mẹ, and cover. You can say, come phải have a Uh-huh, yeah. Cảm ơn Maybe today we're looking movie. Huh? Game movie. Game's Bond Zero zero kui. Do you have? Not. I have most lucky keeper mm -hmm. I think it most is new, no. new film, but I have many old DVD I can use in. Okay. อคอยเพิมคุณเลยอ่าคอยบริเวงท้ัทา์กับพญายมาหลายปีมากเลยค่ะทุกคนแล้วมเดิร์ตเลยสิทุกลูกลูกทีเทคไปทุลงใช่ไหมทูเอว่าเลยอย่าทูอเอาคอยมาเชื <laughs> เบิง <laughs> บ้งหนังแหละค่ะติ่งแต่มาไม่ไหมจะเบิ้งหนังทุกมือเลยนเดี๋ยวนี้นะมาเบ,บิ้งหนังอยากเชื่อนี่ต่อพญายแล้วเบิง้งอัน ข่าวเบึ้งโปรแกรมรร้การนั่นการนี้ยู่นี่รายการบหลายคือบานทอลได้กับทุกคนรายการทีวีบัหลายไม่ควรจะปยดติดกับตัวเนี่ยไม่ยึดออวรอส่นนลื่นเลื่อนครับตนี้ได้คมซ้ำได้หร The big truck come and take away the snow. Yeah, but it's it's yes, it's, be, it's bi. Oh. it's uh, under. under. Mm. under. <coughs> in the morning, it's no snow. Cold. No, not so much. No. What's in? What's in common? Hmm. What's Hmm. Jag har gått runt Gullabo och, och hämtat alla barn, överallt. Mm. in i skogen. Gullabo mm. i ingen skola. No? Nej. Det är stapp. Mm. Men vi får det här från one to six. Mm. -hmm. Det ska bli B-skola. Det är två klasser, samma rum. Okej. Okay. Ja, one and two, mm. three, four, five, six. Okej. Okay. Sen efter six Går they... till Mm. Och nu har vi snuo Nej. Mhm. Nä. Nä. New mm -hmm. yeah. mm. no family. Mm. I disidlök korv. Ja, i skog. Du kan finna det. är bra på hårt bröd. Har Ja, okej, spara till det du gör. Rättig bra. จิบกาแฟเสร็จแล้วค่ะทุกคนบ้านด้เบิดดอกตัววาเ <laughs> มื่อยก่อนโอเคฮันนี่วิโกวีแล้วโอเคสวัสดีกับเฟซซี่ See you later alligator ฮแต่ไมเซา e l t ่ต l กทุกนค d ณร t h ไม h ่ a ล็กก e e ันเป็ Bill เลย h ในคอม o m e นต์เห e นใ n 55-90 5ีโอเควันนี้เเป็นเรื่องตลกมาเบาเล่ะประคับทุกคนพักผอนก่อนเราจังคอยคุยกันนะคะ do bye bye. Bye bye. See you.